สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ลาวพัฒนาวันศุกร์ กลับมาอีกแล้วกับหวยลาวพัฒนา เอามาดูตัวเด่นกันก่อนเนาะตัวเด่นงวดนี้ เด่น5 6 7นะ5 6 7จับมาใส่ในตารางให้5 6 7ประกอบไปด้วย อันนี้คือตัวประกบ โอ้โหมาอีกแล้วข้าวเนี่ยอ้าวนี่ตัวเลข4ตัว2 3 4 5 6 7ตัวเลขเรียงเลยนะงวดนี้ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ต้อง ขออภัยอีกรอบหนึ่ง <laughs> เน้น16ออก60งวดที่ผ่านมา4 5 6นี่4 5 6 5 6นี่ผมว่ามันมาเกือบทุกวันเลยนะทุกรอบเลยเนี่ยตอนเนี้ย5 6จะเรียงมาจนครบแล้ว วันนี้วันศุกร์ก็มีสิทธิ์มาอีกแหละ5 กับ 6เนี่ยผมมองดูแล้วนะเพราะว่าเลขกำลังวันเด่นนะวันศุกร์มันก็ต้องมี5กับ6นะ แล้ว0มาบานตะไทยเลยงวดที่ผ่านมา ออก50 04 60เอาเข้าไป40 50 60ได้หมดอะถ้าใครรูด0หลังจากที่หายไปนานเนาะ0ก็กลับมาทีหนึ่งเล่น3ตัวเลยโอ้โห แบ่ง4 5 6ตัวเลขแค่4ตัวนะงวดที่ผ่านมาใช่ปะ4 5 6แล้วก็0 <laughs> สำหรับงวดนี้ วันศุกร์ เดี๋ยวมาดู ตัวเจาะของเราเนาะตัวเจาะของ เจาะไปที่ นี่เลย2 4 2 5 2 6แล้วก็2 7 3 4 3 5 3 6 3 7นะ ตัวเด่นคือ5 6 7จับ2กับ3มาประกบใส่ก็จะเป็น ออกมาในรูปแบบนี้4ตัว5 6 7เด่นก็จับผมจับ4มาด้วยนะ4เพราะ ดูจากสูตรอื่นแล้ว4มา4ก็มีเด่นมา ก็เลยตอนแรกว่าจะไม่เอา2 4กับ3 4นะแต่ว่า มันมีอีกสูตรหนึ่งที่4มันโผล่แจมมากลัวตัดออกแล้วจะมาก็เลยจับ2 4 3 4เข้าไปด้วยตอนแรกผมจะเอาแค่6ชุดนี้ ก็เลยลองเพิ่มอีก2ตัว มาดูตัวเน้นดีกว่า ตัวเน้นอันนี้คือตัวเจาะ เดี๋ยวเอาชุด3ตัวไปก่อนก็แล้วกันเนาะชุด3ตัวจับ ชุด3ตัวก็จะมี6 2 5 5 3 6 2 5 3 6แล้วก็จะมี ตัวหนึ่งเนาะก็จะจับให้คือ4 2 6อ่ะ อันนี้คือตัว สังเกตดูว่าก็จะมี4กับ5มาแจมอันนี้ก็คือเลขถ้าไม่ชอบ6 2 5ชอบใครจับ2 6 5ก็ได้ นี่ก็3 5 6แล้วก็จะมี4 2 6โอเคนะ3ตัว ของเรา เน้นแล้วเน้นแล้วงวดนี้ต้องเอาคืนละ <laughs> พลาดไป 2-3 งวดนี้โอ้โห FC ไม่ไหวครับแอดก็มึนเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับ4ตัว มี2ตัวชุดเน้นผมจับให้4ชุดนะตัวที่เน้นก็จะมี2 5 2 6แล้วก็3 6 3 5นะ4ชุดเน้น4ชุด4เม็ดแตก นี่ เน้นให้2 6ชอบมาดีนัก2กับ5งวดที่ผ่านมายังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะมาไหมมันก็มาจริง แต่ว่าตัว อันนี้ตัวอะไรอ่ะเขาเรียกว่าตัวประกบจับมาให้ผิดนะ <laughs> ให้1ดันมา0เอาเข้าไป รางวัลข้างเคียงไม่มีนะ หวยลาว ไม่ต้องมาก็ได้เนาะเอาแบบตรงๆไปเลย อ่ะสำหรับวันนี้ ก็ ให้ปังๆก็แล้วกัน 2กับ3 2 3 6 5 6 7ตัวเด่นตัวเดียวที่คิดว่าน่าจะมาก็อาจจะเป็น6นะ6 6แล้วระหว่าง2กับ3นี่เลือกยากมากเลยมันสูสีกัน2กับ3นะ ถ้ามาแพ็คคู่ก็ดีไป แต่เลข6น่าจะมีติดอ่ะ5กับ6เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะติดอ่ะ บางทีเลข7อาจจะไปนู่นไปที่หลักแสนก็ได้นะเลข7ผมตอนแรกว่าจะไม่เอาลงก็คือแต่ว่าไม่แน่เหมือนกันน่ะตัวเลขอ่ะ5กับ6ในช่วงนี้มาดีเหลือเกินขยันมานะมา2ตัว ระหว่าง5กับ6ตัวเดียวผมขอยกให้ไปที่เลข6นะ คิดว่าน่าจะปังน่าจะโอ2 3 4โอเคครับวันนี้ แนวทางก็มีประมาณนี้ ขอให้ปังขอให้เฮ เลข6โผล่มาอีกนะเลข6นะ ถ้าจะจับบิน กับตัวอื่นนี่ ขอเลข6ตัวหนึ่งตัวที่คิดว่าน่าจะยังไงก็ต้องมีมา ขอให้เลือกไปที่เลข6เลข6แล้วก็เลข2เลข3นี่ สูสีสูสี <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม